ครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้เรามาส่งงานกับ Mitsubishi X-Pander นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED B11 นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงครับ สตาร์ทรถครับ พร้อม Daylight Audi นะครับ ไฟเลี้ยวครับ จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวจะกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ LED BM Style นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED B11 นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ของทางร้านนะครับ มีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งที่ดินเนียนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับ ขอบคุณครับ